สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับกลับมาพบกันค่ำคืนนี้เช่นเคยนะครับทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารใหม่ๆอัปเดตหรือจะเป็นเรื่องราวเก่าๆนะครับเราก็นำมาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะฮะหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มเจอกันทุกวันตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะมารำลึกถึงนักแข่งคนหนึ่งนะครับซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วสามปีวันนี้ยี่สิบสองพฤษภาคมวันนี้เมื่อสามปีที่แล้วนะครับหรือว่าปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ยเราได้สูญเสียนักแข่งคนหนึ่งนะครับจากอุบัติเหตุ จักรยานเนี่ยชนนะครับผมกำลังพูดถึงนิกกี้เฮเดน นักบิดหมายเลขหกสิบเก้านะครับผู้ที่เป็นถึงอดีตแชมป์โลก MotoGP ในปี สองพันหก แล้วก็เป็นหนึ่งในนักแข่งที่เรียกว่ามี เอฟ ซี MotoGP ทั่วโลกเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ติดตามลุ้นเชียร์กันอยู่มากมายนะครับนิกกี้เฮเดนนะครับนักบิดวัยสามสิบห้าปีนะครับในตอนนั้นที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็ได้จากโลกนี้ไปที่ประเทศอิตาลีอันนี้ไม่ใช่คลิปเรื่องราวประวัติชีวประวัติอะไรนะครับแต่จะเป็นเรื่องเล่าที่อยากจะนำมารำลึกถึงเผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงหรือแฟนๆเฮเดนทั้งหลายนะครับที่ชื่นชอบเขาและยังคิดถึงเขาอยู่เนี่ยก็มาร่วมรำลึกถึงเขาได้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับขอพูดถึงอุบัติเหตุก่อนแล้วกันนะครับต้องเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยการขี่จักรยานแล้วโดน ชนโดนรถยนต์เนี่ยมาชน ตอนนั้นรู้สึกว่าจะประมาณสักบ่ายสองตามเวลาท้องถิ่นที่อิตาลีนะครับในเมือง ลิมินี ลิมินีเนี่ยก็คือมันเป็นเมืองที่มีถนนถนนลิมินีเป็นถนนที่เรียบชายหาดเรียบชายฝั่งมันก็อยู่ห่างจากชายฝั่งแค่ประมาณสักสองโลประมาณนั้นนะ สองสามโลนะครับมันก็อยู่ติดใกล้ๆใกล้ๆกับสนามมิซาโน่นั่นเองนะฮะมิซาโน่เซอร์กิตอยู่ตรงนั้นแหละ เรื่องของเรื่องก็คือแข่งขันตอนนั้นนิกกี้เฮเดนอยู่ในบทบาทของนักแข่ง World Superbike อยู่ในทีม Red Bull Honda นะฮะแข่งสนามที่ห้าเสร็จไปเรียบร้อยนะแล้วทีนี้พอบ่ายสองมาปุ๊บเนี่ยก็มาซ้อมปั่นจักรยานจะต้องเรียกว่านักแข่ง MotoGP เนี่ยทุกยุคทุกสมัยละพวกเขาส่วนมากก็จะนิยมชมชอบการปั่นจักรยานทั้งนั้นไม่ใช่เฉพาะยุคนั้นนะครับยุคนี้นักแข่งแทบทุกคนนะครับก็ เลือกที่จะใช้วิธีฟิตร่างกายในกับการปั่นเนาะ บ่ายสองเนี่ยนิกกี้เฮเดนก็ออกไปปั่นจักรยานปกตินะ แต่พอปั่นไปปุ๊บเนี่ยมันไปถึงถนนที่มันคล้ายๆเป็นลักษณะตัวทีเนี่ย แต่ ถนนที่นิกกี้เฮเดนเนี่ยขับเนี่ยมันปั่นจักรยานไปมันเป็นถนนจะเรียกว่ามันเป็นทางโทไม่ใช่ทางเอกนะ ทางเอกมันก็จะมีรถใหญ่นะวิ่งสวนกันไปสวนกันมาด้วยความเร็ว แต่ตอนนั้นก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรยังไงนะครับก็คือหลังจากไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาก็เจอรถแวนเนี่ย พุ่งชนเข้าจังๆเลยนะใส่ด้านหน้าเลยร่างของเขานี่ก็ไปกระแทกกับกระจกด้านหน้าเนี่ยจนจนแตกยับไปเหมือนกันนะฮะก่อนที่จะ กระเด็นออกไปนะครับรถกับตั้งตัวเองแล้วก็จักรยานนี่ก็ไปคนละทิศคนละทางเลย <coughs> ในตอนนั้นก็แม้ว่าจะได้รับการแจ้งเหตุในทันทีทันใดนะครับแล้วก็ร่างของเขาถูกนำส่งโรงพยาบาลถึงสองโรงนะตอนนั้นที่ผมจำไม่ผิดนะก็ ไปในตอนแรกปุ๊บแล้วก็ย้ายไปในโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือที่มัน ไฮเทคกว่านะครับ ประสบอุบัติเหตุวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม สุดท้ายก็อาการโคม่าอยู่ถึงห้าวันเลยทีเดียว ห้าวันนี่ก็ต้องเรียกว่าลุ้นกันแบบว่าทุกวินาทีจริงๆนะครับก็มีแววว่าจะได้ตัดขาตัดอะไรต่างๆในตอนนั้นเพราะว่า ร่างกายเนี่ยจะต้องบอกว่าถ้าพูดแบบน่าเกลียดน่าเกลียดเนี่ยคือเหมือนประมาณว่าเละอะเละทั้งล่างนะฮะ แล้วทีนี้มันก็เกิดเป็นแผลติดเชื้อสิ แล้วก็พยายามที่จะตัดขาเพื่อที่จะไม่ให้ มันติดเชื้อเข้ากระแสเลือดใช่ไหม แต่สุดท้ายก็ยื้อชีวิตมาได้ห้าวันนะครับวันที่ยี่สิบสองก็ประมาณสักหนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับเวลาในท้องถิ่นเนี่ย นิกกี้เฮเดนก็จากไปอย่างสงบนะครับก็ ถือว่ายังความเศร้าโศกมาสู่สาวก เอฟ ซี MotoGP หลายคนนะครับในบ้านเราผมก็จำได้ว่าก็ ทำเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะแบบว่าจัดเป็นเรื่องราวรำลึกถึงนักแข่งคนนี้ใช่ไหมครับ นั่นแหละ <coughs> ก็ถือว่า ยังไม่ได้สร้างชื่อเสียงในเวที World Superbike ตามที่เขาได้หมายมั่นปั้นมือไว้นะครับเพราะว่า นิกกี้เฮเดนเนี่ยต้องเรียกว่าเขามีความตั้งใจที่อยากจะคว้าแชมป์ World Superbike ให้ได้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เคยมีนักแข่งคนไหนที่คว้าแชมป์ MotoGP แล้วก็คว้าแชมป์ World Superbike ได้เลยนะครับดังนั้นเขาก็อยากจะทำสิ่งนี้ให้มันได้นะแต่นี่คือฤดูกาลที่สองในชีวิตของเขานะครับเพราะว่าเขามาอยู่ในใน World Superbike ในปี สองพันสิบหก นะ สองพันสิบเจ็ด ก็แข่งได้เพียงห้าสนามนะครับก็เกิดอุบัติเหตุเศร้าสลดตรงนี้ก่อนแล้วก็เลยทำให้ไม่มีโอกาสที่จะสานฝันของตัวเองต่อนะครับอ่ะทีนี้ก็จบเรื่องราวที่มาที่ไปนะครับในส่วนของอุบัติเหตุที่ยังความโศกเศร้ามาในครั้งนั้น ต่อไปก็จะเล่าถึงรวบรัดตัดตอนนะครับว่าเป็นมายังไงถึงจะได้มาเป็นนักแข่ง MotoGP แล้วก็จนคว้าแชมป์โลกแล้วก็เส้นทางหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้อาจจะไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับเพื่อกระชับเวลา <coughs> นิกกี้เฮเดนก็ต้องบอกว่าเป็นนักแข่งผมไม่ขอเรียกว่าเป็นคนสุดท้ายของอเมริกานะ ต้องเรียกว่าเป็นนักแข่งคนล่าสุดของสหรัฐอเมริกาในเวที MotoGP ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยใน premier class รุ่นใหญ่สุดไม่มีนักแข่งอเมริกันเลยสักคน เต็มที่ก็คือแค่โจโรเบิร์ตอันนั้นอยู่ในรุ่น โมโต ทู นะครับยังไม่ได้ขึ้นมา MotoGP นั่นแหละแล้วก็จะบอกว่านิกกี้เฮเดนเป็นนักแข่งจากสหรัฐอเมริกาคนล่าสุดที่คว้าแชมป์โลกได้ ในปี สองพันหก มันก็ผ่านมาเท่าไหร่ สิบสี่ สิบห้า ปีมาแล้วใช่ไหมครับนั่นแหละ ทีนี้เส้นทางของเขาก็ต้องบอกว่าเกิดและเติบโตมาในครอบครัวนักแข่งจริงๆอเมริกาเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นดินแดนที่การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบเนี่ย แน่นอนมีนะครับแต่อาจจะไม่ได้แพร่หลายหรือว่าไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับ MotoGP หรือว่าเท่ากับในยุโรปใช่ไหมครับเพราะว่าเขาไปนิยมในเรื่องของการแข่ง Flat Track Flat Track ก็คือ มอเตอร์ไซค์วิบากอะที่วิ่งเป็นวงกลมวงรีอะทุกคนนึกภาพตามผมนะที่วิ่งเลนซ้ายอย่างเดียวเอาวิ่งวนซ้ายอย่างเดียวอะนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็น Flat Track วิ่งวิ่ง track ฝุ่น นะครอบครัวของนิกกี้เฮเดนก็ไล่ตั้งแต่คุณพ่อไปถึงพี่น้อง สามสี่ คนก็เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็น นักแข่งมอเตอร์ไซค์ประเภท flat track แล้วก็สามารถที่จะคว้าถ้วยรางวัลมาเนี่ยโอ้รวมกันทั้งบ้านนี่น่าจะไม่มีที่เก็บประมาณนั้นนะครับที่ ว่ากันมานะครับในวัยเด็กของนิกกี้เฮเดนก็ชนะก็ได้รางวัลอะไรกันมาเนี่ยพอสมควรอยู่ทีนี้ เส้นทางการแข่งขันของเขาเนี่ยมันกลับกลายเป็นมันเปลี่ยนเปลี่ยนขั้ว เรื่องของเรื่องก็คือมาจากคุณพ่อนะครับมาจากคุณพ่อของเขาจะบอกว่าครอบครัวนี้น่ะไม่ใช่แค่แต่เพียง เฮเดนคนเดียวนะครับคือคุณพ่อเนี่ยก็มีความชื่นชอบนะครับในตำนานนักขับผู้ยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกานั่นก็คือเคนนี่โรเบิร์ตหรือว่าคิงเคนนี่นะครับนี่คือ ราชาของรถแข่งยามาฮ่าตัวจริงเลยเนี่ยนั่นแหละ แล้วก็เป็นไอดอลของนักแข่งอเมริกันแทบจะทุกคนนะครับสำหรับเคนนี่โรเบิร์ตเนาะ ก็ เบนเข็มให้ลูกชายเนี่ยเปลี่ยนละมาลงเอาดีทางด้าน ทางเรียบนะครับอ่าก็รายการในอเมริกาที่เราจะคุ้นเคยกันก็คือรายการ เอ เอ็ม เอ รายการอเมริกันซูเปอร์ไบค์นี่แหละนะมันก็จะมี เด่นเด่นเด่นหน่อยนะที่ที่เราจะจำกันได้ก็คือเป็นรุ่นซูเปอร์สปอร์ตหกร้อยซีซีอย่างเงี้ยแล้วก็เป็น รุ่นซูเปอร์ไบค์ หนึ่งพันซีซีนะ ในตอนนั้นรู้สึกว่าอายุประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด ประมาณนั้นเองนะครับก็ ก้าวขึ้นมาสู่การแข่งขันแบบทางเรียบนะครับก็ใช้รถซูซูกิมั้งในตอนนั้นเป็น จี เอส เอ็กซ์ อาร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่าอยู่กับซูซูกิมาก็ สุดท้ายก็มาเปลี่ยนมาใช้ Honda Honda ซี บี อาร์ หกร้อย ในตอนนั้น ถามว่าเป็นยังไงฮะก็ต้องเรียกว่าอยู่ในอันดับลุ้นหัวแถวนั่นแหละอาจจะยังไม่เคยก้าวขึ้นไปถึงขั้นเป็นแชมป์ในตอนนั้นแต่ฟอร์มของคนที่อายุแค่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยได้ระดับนี้นะก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดมากๆใช่ไหมครับก่อนที่จะขึ้นมาในรุ่นใหญ่ก็คือเป็นรุ่น หนึ่งพัน ซีซี Superbike เนี่ยก็ ใช้รถ Honda วี ดี อาร์ หนึ่งพัน นะหรือว่าเราจะเรียกเป็นรหัสว่าเป็นรหัส อาร์ ซี ห้าสิบเอ็ด นะในตอนนั้น ก็ใช้ Honda อาร์ ซี ห้าสิบเอ็ด แล้วก็แข่งมาจนรู้สึกว่ามาคว้าแชมป์ได้ใน ปี สองพันสอง นะครับตอนนั้นก็เป็นแชมป์ที่รู้สึกจะอายุน้อยที่สุดด้วยซ้ำถ้าจำถ้าจำไม่ผิดนะฮะคว้าแชมป์มาเสร็จปุ๊บทีนี้คุณพ่อก็เลยเล็งเห็นว่าโอ้คงจะ ไม่พอหรอกมั้งที่จะให้ลูกชายคนนี้เนี่ยแบบว่า อยู่แค่ในอเมริกาใช่ไหมจะต้องบอกว่าความเทพของเฮเดนอยู่อย่างหนึ่งที่ผมผมชื่นชมก็คือในตอนนั้นแม้ว่าเขาจะลงแข่งทางเรียบก็คือรายการ เอ เอ็ม เอ เนี่ยจนสามารถคว้าแชมป์ได้ในที่สุดเนี่ย แต่ระยะไอปีนั้นที่ที่ปี สองพันสอง เนี่ยเขาก็แอบไปแข่ง flat track นะแอบไปแข่ง flat track แล้วก็แม้จะไม่ได้คว้าแชมป์เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้ลงแข่ง ทุกสนามในฤดูกาลนั้นแต่ก็ชนะหลายสนามอยู่เหมือนกันนี่มันก็คือบ่งบอกว่านิกกี้เฮเดนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เทพทั้งทางเรียบแล้วก็ทางฝุ่นของจริงซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับนักแข่งรถมอเตอร์ไซค์ง่ายๆนะครับที่ที่สามารถเทพได้ทั้งสองประเภทแบบนี้ใช่ไหมล่ะแต่มันก็เกิดขึ้นกับ นิกกี้เฮเดนแล้วจะ <coughs> ทีนี้คุณพ่อก็โอเคละไปเสี่ยงโชคในยังยุโรป เพราะว่า มันก็เป็นรายการชิงแชมป์โลกใช่ไหม MotoGP เนี่ย สุดท้ายจะพลัดจะผลูยังไงก็ไม่รู้นะฮะได้มาอยู่ทีมใหญ่ซะด้วยนะมาอยู่กับเรปโซ Honda ในตอนนั้นนะครับแล้วก็จับคู่กับแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่โอ้ผู้ยิ่งยงในตอนนั้นอย่างวาเลนติโน Rossi Rossi ก็กำลังครองโลกสองล้ออยู่ในตอนนั้นในเดียวในปี สองพันสามเนี่ยเข้ามาในเรปโซ Honda เนี่ย เข้ามาปุ๊บก็แน่นอนนะครับว่า ปีแรกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นลุ้นแชมป์อะไรหรอก แต่แน่นอนนะว่าก็ถือว่าเป็นนักบิดหน้าใหม่ที่ยอดเยี่ยมฟอร์มไม่ขี้เหร่เลยก็มีโพเดียมด้วยเออเป็นไงล่ะทีนี้หลังจาก Rossi เนี่ยก็ออกจาก Honda ไปนะครับปี สองพันสามเนี่ย Rossi ก็คว้าแชมป์กับเรโซ Honda แล้วก็ไปเสี่ยงดวงกับยามาฮ่าต่อแต่ Rossi เนี่ยก็ยังคงความสดความ เรียกว่าความเทพอยู่ก็เลยทำให้ Rossi ก็คว้าแชมป์ทั้ง Honda ทั้งทั้งยามาฮ่าต่อกันมาแต่นิกกี้เฮเดนก็ไม่ได้ว่าขี้ริ้วขี้เหร่นะครับก็คือยังสามารถที่จะขึ้นมาลุ้นหัวแถวได้บางสนามแล้วก็มีโพเดียมให้ได้ได้ชมอยู่ก่อนที่ปี สองพันหก นะครับความยิ่งใหญ่ที่เขาเองก็ยังคาดไม่ถึงด้วยซ้ำเนี่ยจะมาถึงก็คือเขาสามารถที่จะล้ม Rossi ได้ด้วยการเฉือน Rossi เพียงแค่ไม่กี่แต้มแบบฉิวเฉียด ผงาดคว้าแชมป์โลกในปี สองพันหก ไปได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นการคว้าแชมป์โลกที่หักปากกาเซียนแล้วก็อาจจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ ไม่ดีไม่งามสักเท่าไหร่ตอนนั้นโอ้โหนิกกี้เฮเดนคว้าแชมป์แบบลูกฟลุกเยอะมากนะคือใช้ดวงใช้อะไรประมาณนั้นถ้า Rossi ไม่ล้มไม่เจ็บรถไม่พังอย่างงู้นอย่างนี้คงคงจะไม่ได้แล้ว Rossi เองก็ชนะมากกว่านิกกี้เฮเดนด้วยซ้ำแต่ จะเป็นแชมป์กี่สมัยก็ตามนะไหนไหนไหนก็เป็นแชมป์โลกก็เนี่ยมันก็คงไม่ธรรมดาถูกไหมครับถ้าไม่เก่งไม่เจ๋งในระดับเทพจริงๆเนี่ยก็คงจะคว้าแชมป์โลกได้ยากเพราะว่าแม้นิกกี้เฮเดนจะคว้าแชมป์สนามเนี่ยน้อยกว่า Rossi แต่เขาก็เก็บโพเดียมมาได้อย่างสม่ำเสมอใช่ไหมครับนั่นแหละก็เลยทำให้ แซง Rossi เป็นนิดเดียวนะครับประมาณ สามสี่ แต้มมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วแต่เขาก็ออกมายอมรับนะครับว่าจริงๆนะก็รู้สึกว่าไม่ได้ภูมิใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกว่าการคว้าแชมป์ของเขาเนี่ยก็คือเป็นเพราะว่าเรื่องของโชคของดวงของอะไรก็มันมันหนุนมันมาเสริมด้วยเหมือนกันแต่ก็นะอย่างที่เข้าใจกันนั่นแหละว่าแชมป์โลกเนี่ยมันก็จะเก่งอย่างเดียวไม่พอจะโอกาสดีคือมันก็ต้องมีมีเรื่องของดวงของสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยคอยค้ำจุนคอยสนับสนุนก็ประมาณนี้แหละนะฮะ ทีนี้หลังจากคว้าแชมป์ในปี สองพันหก ได้เป็นยังไงฮะก็ต้องเรียกว่า Repsol Honda ก็ ถือว่าจะฝากฝังอนาคตไว้ แต่กลายเป็นว่าปี สองพันเจ็ด ขึ้นมาเนี่ยไม่เหลือดีกรีความเป็นแชมป์เก่าเลย ในเมื่อเกิดกำเนิดดาวรุ่งขึ้นมาจนคว้าแชมป์แชมป์อีกอีกก็คือเคซี่สโตเนอร์กับดูคาติใช่ไหม Rossi เองก็ยังร้อนแรงสุดท้ายมันก็เหมือนประมาณว่าเรปโซ Honda เนี่ยจะไปสนับสนุนดาวรุ่งพุ่งแรงในตอนนั้นก็คือดานี่เปโดรซานะครับหมายเลขยี่สิบหกนักบิดร่างจิ๋วเนี่ยขึ้นมา เหมือนจะดันดัน เปโดรซาขึ้นมาประมาณนั้นแหละนะ ทีนี้ก็สรุปก็เลยกลายเป็นว่าหกปีที่อยู่กับ Honda เนี่ย หลังจากคว้าแชมป์แล้วปุ๊บก็กลายเป็นผลงานก็ล่วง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 ลงมาจนสุดท้ายก็ได้ไปอยู่ที่ดูคาติในปี สองพันเก้า อยู่ดูคาติเนี่ยห้าปีนะครับแต่ในปี สองพันสิบสอง เนี่ยก็ได้ต้อนรับเพื่อนเก่านะครับมันก็ไม่เชิงเพื่อนเก่าเราก็อยู่ใน teammate เดียวกันนะคือ Rossi แต่ทั้งคู่ก็นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องด้วยกันตลอดมานะฮะก็ได้มีโอกาสจับคู่กับ Rossi ในปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เป็นคู่หู teammate กัน ห้าปีที่อยู่ดูคาติก็ฟอร์มก็ยิ่งดิ่งลงไปอีกผลงานเนี่ยสามารถที่จะขึ้นโพเดียมอันดับที่สามได้เพียงสามครั้งนะครับนั่นก็คือเป็นผลงานที่หนีห่างมาตรฐานเดิมของตัวเองเยอะไปมากเลยทีเดียวนะครับ จนแล้วจนรอดก็เลยอยากด้วยความที่อยากจะแข่งต่อนะฮะแต่มันไม่มีทีมลงแล้วล่ะ สุดท้ายก็จับพลัดจับผลูยังไงไม่ทราบก็ได้ไปอยู่ในทีมแอสปา ก็ได้ใช้รถ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี อาร์ เอส ต้องเรียกว่าเป็นทีมอิสระที่งบน้อยมากแล้วเจ้า อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี อาร์ เอส ตัวนี้เนี่ย คนละเรื่องเลยนะครับกับตัวแข่งที่ทีมเรปโซ Honda เขาใช้อยู่ในขณะนั้นนะนะฮะคนละเรื่องคนละราวกันเลยผลงานก็เลยไม่ค่อยเป็นที่ จดจำสักเท่าไหร่ในสองปีสุดท้ายของการแข่งขัน MotoGP ของเขาก็คือปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ สองพันสิบห้า ใช่ไหมครับแต่ ก็เป็นนักแข่งที่มีคนติดตามจริงๆนะฮะคือจะบอกว่าคนอาจจะมองข้ามเรื่องผลงานเรื่องอะไรในสนามไปแล้วเพราะว่า รูปหล่อไงเออรูปหล่อแล้วแถมนิสัยดีต่างหากนี่คือเป็น character ที่ต้องเรียกว่า กินใจ เอฟ ซี มาจนไม่รู้ลืมจนถึงทุกวันนี้แม้เขาจะจากไปนะครับด้วยความ friendly ด้วย friendly กับนักเพื่อนนักแข่งเองหรือว่า friendly กับแฟนๆทั้งในสนามนอกสนามทั้งในจอนอกจอก็ต้องเรียกว่าเขาเนี่ย สง่างามจริงๆนะครับนั่นแหละมันเลยเลยทำให้ทุกความเคลื่อนไหวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังคงเป็นที่สนใจแม้ผลงานก็จะไม่ไม่ดีเท่ากับอดีตที่ผ่านมานะฮะแต่ก็ต้องเรียกว่าเป็นนักแข่งที่ เรียกว่าเป็นไอคอนของอเมริกาพอสมควรนะฮะ อาจจะมีงานถ่ายแบบมีการแสดงหนังมีอะไรต่างๆมากมายโอ้ก็ต้องเรียกว่าครบเครื่องอ่ะคนมันหล่อ <laughs> ประมาณนั้นแหละ ทีนี้สุดท้ายก็หลังจาก ล่ำลาในเวที MotoGP ในปี สองพันสิบห้า เสร็จปุ๊บก็ใจสู้ตรงนี้ผมก็ชื่นชมเขานะครับว่าโอ้โหเขาสู้ไม่ถอยจริงๆ ก็เบนเข็มละนะฮะยอมที่จะลงมาแข่งในรายการ World Superbike ก็มาอยู่กับ Honda นะเออมาอยู่กับ Honda ตอนนั้นมันเป็นเอ่อ Honda Red Bull Honda ใช่ไหมฮะเป็นเป็นทีมโมริวากิตอนนั้น เอช อาร์ ซี ยังไม่ได้มาลงมาสนับสนุนในตอนเหมือนตอนนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วผลงานปีแรกที่ใน World Superbike เป็นยังไงนะฮะโอ้ชนะนะ นี่คือนักแข่งที่พา Honda เนี่ยขึ้นโพเดียมอันดับหนึ่งแล้วก็ขึ้นโพเดียมหลายๆ ครั้งอยู่เหมือนกัน ชัยชนะเกิดขึ้นที่เซปังมาเลเซียครับทุกคนในปี สองพันสิบหก ไม่ธรรมดานะฮะจบอันดับที่ห้านะหลังจากเสร็จสิ้นฤดูกาลไปเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสอยู่ที่เขาจะเป็นนักแข่งคนแรกหรือเปล่าที่คว้าแชมป์ทั้ง MotoGP แล้วก็ทั้ง World Superbike ได้ นี่ก็ตามลุ้นเขาก็ตั้งใจแบบนั้นละ ทีนี้พอมาในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็ต้องเรียกว่าร่างกายในขณะนั้นก็อายุ สามสิบห้า ปีก็ยังไม่ถือว่าร่วงโรยอะไรนะครับยังยังยังไปได้อยู่ ประกอบกับตอนนั้น Honda ก็เอาตัวแข่งตัวใหม่ออกมาก็คือเป็น ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ ตัวใหม่ เอส พี นะ เอามาปุ๊บก็กลายเป็นว่าปรับเนื้อปรับตัวไม่ได้เลยในตอนนั้นเพราะว่ารถมันยังใหม่อยู่ยังไม่คุ้นไม้คุ้นมือ ฟอร์มก็ค่อนข้างจะดิ่งอยู่ในช่วงต้นเกมเนี่ยต้องเรียกว่าสนาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยโอ้โหนะก็แทบจะไม่ค่อยมีลุ้นสักเท่าไหร่ในการขึ้นโพเดียมใช่ไหมเป็นประมาณนั้น ก่อนที่เรื่องเศร้าจะเกิดขึ้นตามที่ผมคุยมาในต้นคลิปนั่นแหละนะครับหลังจากแข่งขันสนามที่ห้าเสร็จแล้วก็เตรียมรอที่จะก็ฟิตซ้อมอ่า relax อะไรประมาณนั้นเขาก็ชอบปั่นจักรยานอยู่แล้วใช่ไหมล่ะก็เกิดเหตุเศร้าเศร้าสลดขึ้นนั่นเองนะครับนั่นก็คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นรวบรัดตัดตอนมาให้เพื่อนๆได้รับฟังนี่ก็คือ The Kentucky Kid นะ Kentucky Kid ก็คือเป็นคนที่อยู่เมืองบ้านเกิดเขาอยู่เคนตักกี้สหรัฐอเมริกานะฮะก็เลยเลยมีหลายคนเรียกเขาว่า The Kentucky Kid อะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับถ้ามีอายุถ้ายังไม่เสียชีวิตจะมีอายุอยู่ในวันนี้ก็คือปีนี้ อายุ สามสิบเก้า ปีนะครับก็น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับความตั้งใจของเขาที่จะมาสร้างความยิ่งใหญ่ในเวทีของ World Superbike อย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่มีนักแข่ง MotoGP คนไหนที่ไปได้ถึงตรงนั้นเลย นั่นก็ถือว่าหมดโอกาสที่จะพิสูจน์แต่ ผมสังเกตเห็นได้นะครับทุกครั้งที่เราพูดถึงเขาเนี่ยก็จะมี เอฟ ซี MotoGP หลายคนในบ้านเราเนี่ย ยังคงแสดงความรำลึกอยู่นะครับยังคงคิดถึงสิ่งต่างๆที่เคยประทับใจในตัวนักแข่งคนนี้ใช่ไหมครับนี่คือเรื่องราวของนิกกี้ เฮเดน The Kentucky Kid นะครับนักบิดหมายเลข หกสิบเก้า อดีตแชมป์โลก MotoGP ในปี สองพันหก ผู้ที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับในวัย สามสิบห้า ปีเมื่อ สาม ปีที่แล้วของวันนี้นะครับลาทุกคนไปก่อนเจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ